ก็มาหลายมันซะแม่ เคาะอีกมันสิบ่มาบ่
อืมเดี๋ยวมันก็ได้ยินเสียงจังมาก็มา ปลาต้องฮู้จัก
ปลาจั่งใดมันได้ยินเสียงกระปิบก็มาบัดนี้แหม
<laughs> ปลา <laughs> อยู่กับมันประจำได้ยินเสียงตี
พู้นซุมนั้นกำลังเป็นน้ำสัญญาณมาพู้น
อืม
ปานปลาหนองปลาขาวแท้เดะ
มันได้ยินเสียงมันจำเสียงเจ้าของได้หรือได้บุ
ปานปลาหนองปลาขาวแท้
อืม มันกำลังมา
โอ้ย จักหน่อยเกิดผู้สื่อข่าวมาถ่ายทำซั้นแหล้ว
แปลกบ่ <laughs> แปลกบ่ปลา <laughs> ธรรมดาได้ยินเสียงคนมันหนีเด้
เคาะสังกะสีก็แล่นมาบัดนี้พู้นซุมนั้นกำลังสัญลักษณ์มา
อืม อืมมันได้ยินเสียง ถ้าลางเที่ยร้องเพลงมามันก็มันก็มาเด้ได้ยินเสียงร้องเพลงมันมาท่าแล้ว
โอ้ย
เสียงร้องเสียงรำเสียงเคาะไม้เคาะหยังมันมา
ปลา ปลาพระอาจารย์ต่างบ้านต่างเมืองเขาแท้
<laughs> ได้ยินเสียงมันมาโลด
ไว้เสิร์ชปากช้างสิบ่งึดปานหยังซะติ
อืมเพิ่นกำลังมาพุ่น อูดๆมาตัวบักใหญ่เลยพุ่นได้ยินเสียงมาพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
โอปโปติ
เออบ่ ปล่อยพร้อมกันล่ะกับหมู่เขาแต่ว่ามันหั้นเก่ง อืม